วิธีจ้างให้ถูกต้อง
ให้สถานประกอบการเราเนี่ย
ชั่วคราว
ดีจังหวัดเราโดยไม่ไม่เน้นเรื่องเป็นตัวไงอาจจะ
อีกท่านหนึ่งครับซึ่งท่านคิดบัวลังกาครับหัวหน้ากลุ่มนโยบายและวิชาการสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดกาญจนบุรีครับ ท่านต่อไปครับท่านแสวงอาจปักษาครับผู้แทนองค์กรสาธารณประโยชน์ครับซึ่งเป็น หนึ่งในคณะอนุกรรมการกองทุนส่งเสริมการจัดสวัสดิการสังคมครับอีกท่านครับท่านปาจารุพัฒน์เจริญทัศนสิริครับผู้แทนภาคธุรกิจครับก็เป็นหนึ่งในคณะอนุกรรมการกองทุนด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
ครับท่านสุลักขณา ชิ้นศุภกร ท่านเรืองยศตีวกุลจัดหางานจังหวัดกาญจนบุรี ท่านธีรชัยชุติมันประธานหอการค้าจังหวัด
โอกาสนี้เรียนเชิญ หัวหน้าโครงการคือคุณทัชสิทธิ์ศิลปพิสารนะครับได้ กล่าวความเป็นมาของโครงการให้กับทางท่าน
เศรษฐกิจของจังหวัดกาญจนบุรี จังหวัดกาญจน
ที่ให้เกียรติมาในกิจกรรมในวันนี้นะคะ ก่อนอื่นต้องบอกว่ายินดีอย่างยิ่งค่ะเอ่อมาช้าด้วยอาการกระหืดกระหอบเล็กน้อยเนื่องจากว่าตอนเช้าเนี่ยไปเปิดหนึ่งงานนะคะในเรื่องของเงินกองทุนส่งเสริมสวัสดิการจังหวัดเราเหมือนกันแต่เป็นเรื่องของเด็กเยาวชนในเรื่องแม่วัยใส นะซึ่งผลกระทบทั้งหมดทั้งมวลในเรื่องของสังคมเนี่ยมันพันกันก็แค่เพียงแต่ว่าเรามาเจอกันแล้วก็ดิฉันในฐานะของส่วนราชการเนี่ยอยากจะกราบเรียนว่ายินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะร่วมมือกับภาคเอกชน พัฒนาสังคมจังหวัดกาญจนบุรีบูรณาการกับทุกภาคส่วน นะคะหลายๆคนเดินเข้ามามาพูดคุยมาเรามีงบมาอะไรเราอยากให้หมดเลยถือเป็นความสุดยอด และจังหวัดกาญจนบุรีเราเนี่ยทางต้องยอมรับว่าผู้ประกอบการภาคเอกชนให้ความสำคัญร่วมมือกับจังหวัดเป็นอย่างดี ทุกๆกิจกรรม ไม่ว่าท่านจะคิดกิจกรรมโครงการขึ้นเองแม้ดิฉันเองนี่ก็ได้รับการยกย่องท่านกรุณาให้เกียรติให้เป็นที่ปรึกษาของหอการค้านะคะคือต้องมีภาคราชการเข้าไปด้วย นะคะมีหลายหน่วยงานที่เข้าไปเพื่อจะเพื่อจะเพื่อที่จะแก้ไขเชื่อมโยง นะคะและดึงจับมือกันพัฒนาให้ประเทศให้จังหวัดเราก้าวไปได้ นี่คือรูปแบบของการทำงานเชิงบูรณาการ และวันนี้ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะคะจังหวัดเรามีกองทุนกองทุนหนึ่งอยู่ตรงกลางนะคะเป็นเรียกว่ากองทุนกองทุนกองไว้สำหรับการแก้ไขปัญหาสังคมของระดับประเทศเพียงแต่มีแขนขามีเครือข่ายอยู่ทุกจังหวัดในรูปแบบของคณะกรรมการระดับจังหวัด ซึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธาน และกรรมการก็อย่างที่บอกค่ะ
แต่ให้เวลาผมสามชั่วโมงมันจะคุยยังไงสามชั่วโมงจบ นะฮะก็ ก็คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของการ คุยพูดคุยกันซักถามปัญหาหรืออะไรกันนะฮะเพราะว่า ถ้าจะให้พูดข้อกฎหมายสามชั่วโมงเมื่อกี้ทางท่านเจ้าของโครงการก็มาคุยกับผมนะฮะว่าขอเป็นเรื่องของแนวทางปฏิบัติที่ให้ทำให้ถูกต้องตามกฎหมาย นะครับสำหรับการใช้แรงงานต่างด้าว ก็จะเป็นเรื่องที่เราสบายใจ นะครับแล้วก็การได้รับความคุ้มครองไม่เกิดเรื่องไม่มีปัญหา ถ้าเกิดเรื่องเมื่อไหร่ ปัญหาก็จะเกิดทันที จะตามมาเป็นลูกโซ่